อ่ารัชกาลที่สี่ก็เลยโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์องค์ใหม่ครอบทับ
เข้าได้ใช่ไหมครับพี่วาริน
ด้านในเข้าได้ค่ะ
อ่าจะพามุดเข้ามาดูข้างในนะเราจะเห็นแกนเจดีย์สุริโยไทย
อ๋อ
อ่าก็มาใช้วัดที่เพชรบุรีถ่ายเหมือนกันคือเพชรบุรีเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นเหมือนอยุธยาที่ยังมีชีวิต
อือหือ
เพราะว่า
ก็จะมีเรื่องเล่าตำนานอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เคยมีถูกขโมยอะไรเงี้ยถูกขโมยไป
อืม
แต่ว่าด้วยความที่พระเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากอะไรเงี้ยขโมยเอาไปก็ร้อนรนทนไม่ได้ต้องเอากลับมาคืน
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับและ
ะ
อี พี นี้นะครับ Koon O'clock ยังอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือว่าเขาวังจังหวัดเพชรบุรีนะครับและ อี พี นี้นะครับก็ยังเหมือน อี พี ที่แล้วนะผมยังอยู่กับพี่วารินนะครับภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑสถานชาติพระนครคีรีนะครับและครูติจากสถาบัน
ค่ะ
Perfect Kids Smart นะครับครูสอนคณิตศาสตร์ที่เท่ที่สุดในพศนี้ครับโอ้โห อี พี ที่แล้วเดินยอดที่หนึ่งไปเรายังเหลือยอดที่
ค่ะ สองกับสามค่ะ
เชื่อว่าหลายคนเดินไม่ถึงใช่ไหมพี่วาริน
แน่นอนค่ะเดินไม่ถึง แล้วเขยเพชรบุรีกี่รอบแล้วคะ
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยมาถึงจุดนี้นะครับ จบที่ยอดแรกจบเลยครับ
และยอดแรกไม่ขึ้นบันไดด้วยนะ
ไม่ขึ้นครับ
ขึ้นแล้วลงเลยครับไปดูกันครับว่ายอดที่สองและยอดที่สามของเขาวังมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามพี่วารินไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม
พี่วารินเห็นบอกว่าทางเดินที่อยู่บนเขาวังเนี่ยเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนเพชรบุรีเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เงินเอามาสร้างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษีน้ำตาล
อือหือ
ของคนเพชรนี่แหละ แล้วก็แรงงานการก่อสร้างหลักพระนครคีรีก็จะเป็นไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่งอะค่ะก็เป็น
อ่า
ครับผม
ชาติพันธุ์หนึ่งที่ อพยพโยกย้ายมาอยู่ในแถบจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนะคะ
ครับ อีกหนึ่งความภูมิใจของโป๊ยเซียนเวลามาเขาวังเนาะก็คือเราก็จะเห็นเก้าอี้ม้านั่งของเรานะครับที่มาให้บริการนักท่องเที่ยวซึ่งก็จะมีตลอดทางเลยนะครับ
ครับ อืม ผมลองนั่งได้ไหมครับแข็งแรงไหมเนี่ย
ได้คุณติเพราะมีไว้ให้นั่งอยู่แล้ว
โอ้สบายครับ
สบายเนาะ
สบายเลย
นั่งได้อยู่เก้าอี้ที่เราให้บริการตามอุทยานประวัติศาสตร์แต่ละแห่งเนี่ยนะครับก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับอันนี้เพิ่งไปมา
จำได้รูปนี้หอดูดาวใช่ไหมครับอ่า
อ่าคุณติหายเมื่อยยังครับ
หายแล้วครับ
หายแล้วงั้นไปครับ ไอเดี๋ยวนะอันนี้อะไรโอ้แก๊งเดิมเลยนะคุณวัดพระศรีสรรเพชญ์เขาก็นั่ง แล้วเขาก็ยังมานั่งที่นี่อีกทำงานกรมศิลปากรเหรอฮะ
ทดสอบค่ะ
อ๋อทดสอบอ๋อ นึกว่าอยู่กรมศิลป์
อันเนี้ยเกยครับแปลว่าอะไรครับผม
ค่ะ เกยเนี่ยเป็นสถานที่เอาไว้ให้กับพระมหากษัตริย์ในการจะขึ้นเสลี่ยงหรือม้าที่มารอรับอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
ก็คือท่านก็เคยประทับตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ม้าก็จะมาเทียบหลัง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้อ๋อ
ตรงนี้ได้พอดีนะครับแล้วยังมีงบอินเสิร์ตมาไหมฮะ
<laughs>
อ๋อไม่มีละไม่มีละ
ผมเป็นมาให้
อะไรนะโอ้ยคุณติอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
<laughs>
อะไรรุ่นนี้หายากแล้ว เราเดินบันไดนี้จริงๆใช่ไหมพี่วรินทร์
ใช่ค่ะ
ต้องเดินจริงๆนะ
ก็ถ้าขึ้นก็ต้องเดินแหละค่ะ
ก็ต้องเดินเดี๋ยวอีกสองท่านเดินนำไปก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมรอเสลี่ยงมีไหมฮะอินเสิร์ตเสลี่ยงได้ไหมฮะ ระหว่างที่เรารอทั้งสองท่านเดินขึ้นไปถึงบนพระธาตุจอมเพชรนะฮะให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเสกมาเสลี่ยง นี่นะฮะคือความสูงอ่ะจะพอดีกับคนสมัยก่อนที่แบกได้พอดีอ่ะต่อไปฮะม้าครับผมม้า อ่านี่ไงเห็นไหมนะฮะเวลาเราไปตามพระราชวังนะครับวัดวาอารามต่างๆที่เป็นโบราณสถานลองสังเกตดูครับจะมีเกยนะครับที่ใช้ในการขึ้นพระราชพาหนะแบบนี้อยู่หลายที่เลยครับอ่ะไปเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นแล้วกันเพราะว่าไม่ทันละ เขาขึ้นถึงกันหมดแล้ว
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับกับพระธาตุจอมเพชรนะครับ
สร้างขึ้นมายังไงครับพี่วรินทร์
เป็นการสร้างครอบทับเจดีย์องค์เดิมที่มีอยู่ก่อนซึ่งมันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก
ครับ
รัชกาลที่สี่ก็เลยโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์องค์ใหม่ครอบทับแล้วก็พระราชทานนามว่าพระธาตุจอมเพชร
อื
ค่ะ
อืม
ม
ซึ่งตัวรูปแบบของเจดีย์เนี่ยค่ะก็เป็นเจดีย์ทรงลังกา
ครับ
ครับ
นะคะหรือว่าทรงระฆังคว่ำ
อ่า
นะคะซึ่งรูปแบบเจดีย์แบบนี้มันมีมาก่อนแล้วในช่วงสมัยอยุธยา
ครับ
ค่ะแล้วก็นิยมมากต่อมาเนี่ยช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็เลิกนิยมไปไปนิยมเจดีย์ที่เป็นทรงปรางมากกว่า
ครับ อืมครับผม
แต่พอมารัชกาลที่สี่นอกจากจะรับรูปแบบศิลปะใหม่ๆมา
อืม
ครับ
ก็ยังนิยมใช้ของเก่าที่เคยบูมนำกลับมาใช้ใหม่
อืม เข้าได้ใช่ไหมครับพี่วาริน
ด้านในเข้าได้ค่ะ
อ่า จะพามุดเข้ามาดูข้างในนะเราจะเห็นแกนเจดีย์เข้ามาแล้วข้างในใหญ่โตมโหฬารมากนะครับสามารถจะเดินเวียนรอบเจดีย์ได้
ทางเข้าแคบมากครับแต่ภายในนี่ไม่แคบนะครับ
ใช่แล้วก็เรายังสามารถเดินขึ้นไปบนชั้นสองของเจดีย์ด้วย
อ๋อ ไป
โอ้อากาศดีมากวันนี้ครูติ
โอ้นี่อะไรครับ
ก็ยอดที่หนึ่งที่เราไปมาเมื่อ
อ๋อ
อี พี ที่แล้วครับ
อ๋
ขึ้นมาบนยอดพระธาตุจอมเพชรเนี่ยเราจะเห็นอดีตของเราเนาะก็คือ
อ
อี พี หนึ่งและเห็นอนาคตของเราก็คืออีกยอดหนึ่งที่เราจะเดินไป
ครับผม
ทางยอดที่สามแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เห็นข้างล่างด้วยกุติ
อืมครับเห็นทั้งเมืองเลยไหมครับแบบนี้
นั่นไง ทั้งเมืองครับทั้งเมืองตรงนั้นคือศาลหลักเมืองเนาะกุติแล้วก็มีเจดีย์สีขาวตรงนั้นก็คือวัดมหาธาตุคือเพชรบุรีเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นเหมือนอยุธยาที่ยังมีชีวิต เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยโดนทำลายไปหลังเสียกรุง
อืม ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าช่างฝีมือต่างๆในสมัยอยุธยาเนี่ยได้มาสร้างวัดวาอารามเนี่ยที่เมืองเพชรบุรีตั้งนานแล้วฉะนั้นที่เนี่ยจะยังเก็บรักษาศิลปะอยุธยาไว้อย่างยอดเยี่ยมมาก
ครับผม อืม
แม้กระทั่งแบบสุริโยไทย
อ๋อ
อ่าก็มาใช้วัดที่เพชรบุรีถ่ายเหมือนกันเพราะไม่ต้องสร้าง location ใหม่ทุกอย่างคือของแท้แบบอยุธยาจริงๆ
อืม ครับผม ครับ
โอ้เก้าอี้โป๊ยเซียนตัวนี้นี่วางอยู่ท่ามกลางสวนสวยๆนะพระนครคีรีเนี่ยนะครับ landscape แล้วก็สวนเนี่ยสวยมากเก้าอี้ตัวนี้ก็น่ารักดีนะพี่วาริน
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นเขตพุทธสถานหรือว่าวัดพระแก้วน้อยนะคะก็จะเป็นวัดประจำพระราชวังนะคะ
อืม ครับ
ก็คือการก่อสร้างเนี่ยจะใช้ฟังก์ชันเดียวกับวัดพระศรีรัตนมหาศาสดาราม
อืม
หรือว่าวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพ
อืม อืม
ซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษานะคะ แต่ว่าองค์ประกอบเนี่ยก็จะประกอบด้วยพระวิหารด้านหลังนั้นนะคะ
อ๋อ
จะเป็นพระสุทธเสรเจดีย์
ทีนี้เราขึ้นไปได้ไหมครับพี่ครับ
ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เราปิดบูรณะก่อน
อ๋อเสียดายจังเลยนะ
อ่า
ฝั่งตรงข้ามกับพระวิหารน้อยก็จะเป็นพระปรางแดงค่ะ
อืม
หรือว่าที่คนเพชรเขาจะเรียกว่าเจดีย์แดง
อ่าเป็นปรางแดงรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านมีความนิยมเป็นพระราชนิยมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือท่านสร้างพระปรางหรือว่ามีศิลปะแบบเขมรโบราณเข้ามาปนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ กรรมวิธีการการสร้างก่อสร้างเนี่ยค่ะ มันจะไม่เหมือนปราสาทเขมรเพราะว่าใช้ช่างไทยทำเนาะก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงคล้ายๆ
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นปรางแบบไทย
รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทแบบเขมรโบราณอ่าแต่ดัดแปลงเป็นพระปรางแบบไทยนะครับพระปรางแดงเราเข้าไปได้
อ่า เขมรใช่ค่ะ ใช่ เข้าไปได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้พี่วรินทร์พาเข้าไปชมด้านในพระปรางแดงหน่อย
ได้เลยค่ะ
ครับผม
พระพุทธรูปนะคะ เป็นพระไพรีพินาศก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ที่มีความสำคัญในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ
ครับ ทำไมรัชกาลที่สี่ท่านถึงให้มีการจัดสร้างพระไพรีพินาศขึ้นมาในช่วงเวลานั้นครับ
ก็จะมีคู่กันนะคะมีพระไพรีพินาศแล้วก็พระนิรันตราย พระนิรันตรายตอนนี้อยู่ที่พระวิหารน้อย ก็จะมีเรื่องเล่าตำนานอะไรเงี้ยค่ะเคยมีถูกขโมยอะไรเงี้ยถูกขโมยไป
ครับ อืม
แต่ว่าด้วยความที่พระเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากอะไรเงี้ยขโมยเอาไปก็ร้อนรนทนไม่ได้ต้องเอากลับมาคืนที่
ครับ
ก็เลยมีพระนิรันตราย ส่วนพระไพรีพินาศก็คือเป็นพระที่ป้องกันอุปสรรคแล้วก็ศัตรูอะไรเงี้ยที่จะมาทำร้ายเราอะไรเงี้ยค่ะพระองค์นี้ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านนั้น
ครับ ครับผม โอ้ครับ
แต่ว่าที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นองค์จำลองนะคะ
อืม
องค์จริงอยู่ที่ไหนครับพี่วารินครับ
ตอนนี้องค์จริงประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศที่กรุงเทพค่ะ
อืม
โอ้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วจนถึง อี พี นี้เต็มอิ่มจริงๆนะกับการเดินพระนครคีรีหรือว่าเขาวังครบทั้งสามยอด
ครับผม ใช่ครับ
นะหวังว่าดูแล้วจะอยากมาเดินเหมือนเรานะเพราะว่าจริงๆสนุกสนานมาก
ครับ
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาวังเนี่ยจริงๆมาได้ทุกฤดูวันนี้มาเดินกับเราทั้งสามยอดเลยขอบคุณพี่วารินมากๆนะครับนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะแต่ว่าอี พี นี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปหาอะไรอร่อยๆกินด้านล่างนะครับอยู่ที่ไหนไปติดตามกันต่อได้เลยครับ พามาร้านที่ต้องบอกว่าผมมากินตั้งแต่เด็กๆครูติเองก็เคยมาใช่ไหมครับ
ครับผม เคยมาครับ
อร่อยเหมือนเดิมนะฮะ
อร่อยที่สุดแล้วครับร้านนี้
ใช่นะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเฮียชัยนะครับจากร้าน Relax นะครับเชิงเขาวังนั่นเองนะครับสวัสดีครับเฮียชัย
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
สวัสดีครับต้องบอกว่าอร่อยทุกจานจริงๆ
ก็เป็นเป็นร้านที่ต้อนรับนะครับแขกบ้านแขกเมืองตลอดครับผู้ใหญ่ที่เข้ามานะครับในการรับประทานอาหารก็ต้องเลือกนะครับรีแลกซ์เป็นที่แรกๆเลยทีเดียวครับ
ใช่อยากให้เฮียชัยแนะนำครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับผม
ครับ เมนูแรกเลยที่ตั้งใจอยากให้เป็น
ครับ
signature ของที่ร้านก็คือตัวกระเพาะปลาน้ำแดงครับสูตรพิเศษของมันก็คือตัวน้ำซุปเป็นน้ำซุปของหูฉลามใช้วัตถุดิบเป็นกระเพาะปลา
อ่า รสชาติเดียวกับหูฉลาม
ครับ
อ๋อโอเคโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
เมนูต่อไปที่อยากแนะนำนะครับตัวผัดฉ่าเนี่ยครับ
อืม
story ของมันก็คือได้รับเกียรติของอาจารย์ขาบสุทธิพงศ์ food stylist คนไทยเนี่ยนะครับที่ได้รางวัลเกียรติยศมากมายมาชิมแล้วแล้วเขายกนิ้วให้เราขอบคุณเชฟวิชิตมุกุระ
ครับ ครับ
ที่ให้สูตรเครื่องพริกแกงมา
อ๋อครับผม
ครับ เมนูต่อไปก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเราใช้เนื้อสะโพกไก่ไม่มีหนังเอาเม็ดมะม่วงเกรด เอ ที่ไม่อบยามาใช้เป็นวัตถุดิบครับ
อืม โอ้สุดยอดเลย
อืม
ต่อไปก็เป็นต้มยำน้ำข้นรสจัดจ้านด้วยมะนาวของเมืองเพชร
อ๋อ
อันนี้เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือสไตล์ของจีนนะฮะ
ครับผม
เป็นกระเทียมจีนมีการปรุงรสเป็นศาสตร์ของการทำอาหารแบบอาหารจีนนะฮะเราทอดแบบว่า
ครับ ครับ
อืม
double fry
อ๋อครับ
มันจะได้กรอบนอกนุ่มในครับหมึกหอมแดดเดียวครับ
ครับผม ครับผม
เป็นเมนูในตำนานอันนี้
อื
<laughs> เราทอดด้วยน้ำมันรำข้าว
ม ครับ
อืม
ตัวนี้ signature ของมันเราใช้คะน้าฮ่องกงครับกับน้ำซอสจากสูตรทางฮ่องกงกับ
ครับ อ๋อ
กระเทียมเป็นกระเทียมแต่งรสนะฮะที่โรยหน้า
ครับผม โอ้วันนี้น่ากินทุกอย่างเลยนะเอาของที่ระลึกนะครับจากยาดมโป้ยเซียนมาฝากกันนะครับกระปุกออมสินนะครับยาดมโป้ยเซียนนะ
ครับ
คร
ขอบคุณครั
ครับผม
ับ
บ
ครับอันนี้เด็กๆจะชอบนะครับแล้วก็ไม่ต้องซื้อไปอีกนานนะครับยาดมตราโป้ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันนะครับนะฮะอันนี้เอามาให้ห้าโหลเลยครับผมนะฮะเต็มที่เลยนะครับเอามาให้ห้าโหลเลยมีถุงผ้านะครับปีนี้ยาดมตราโป้ยเซียนครบรอบแปดสิบแปดปีแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับเฮียชัยด้วยเหมือนกันที่เอ่อเป็นลูกค้าของยาดมตราโป้ยเซียนนะครับผม
โอ้ ขอบคุณมาก อะไร เช่นกันครับ ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับขัอบคุณครับขอบคุณครับไปชิมอาหารกันเลยครับ
บ
อ้าวเราเริ่มกันเลยคุณติ
ครับผมเดี๋ยวผมขอที่กระเพาะปลาก่อนละกันนะ
อันนี้นะฮะต้มยำน้ำข้นนะครับ
เป็นไงต้มยำน้ำข้นคุณอ่ะ
สุดยอด
สุดยอด
ชอบมากผมไม่เป็นบิ๊กแฟนของต้มยำ ผมไม่รอแล้วอันนี้
คือผมมาไปทานเยาวราชบ่อยแล้วบอกเลยว่ารสชาตินี้ไม่ได้แพ้เยาวราชเลย
ครับ อืมปีกหมึกแดดเดียวสุดยอด
ผมขอหนวดละกัน เค็มกำลังดีนะครับนะหมึกไม่เหนียวครับปกติเราทานหมึกแดดเดียวจะเหนียวแบบเคี้ยวไม่ออกต้องคายออกแต่อันนี้เราสามารถเคี้ยวแล้วก็กลืนได้ทั้งชิ้นเลย
หอมนุ่มแล้วก็หมึกสดมากอีกจานหนึ่งที่ผมว่าผมไม่ต้องกลายเป็นแฟนคลับของจานนี้ผัดฉ่าปลาเก๋าใช้พริกตั้งหกชนิดมันจะเหมือนวงออเคสตราเลย เนื้อปลาแน่นแล้วก็สดมันไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดแสบแต่มันคือความหอมที่กลมกล่อมพอดีกันระหว่างพริกหลายชนิด
ใช่ไหม
ต้องลองกุ้งผัดพริกเกลือหน่อย
เป็นยังไงบ้างครับ
คือเมนูนี้ถ้าคนทำไม่ไม่เป็นอ่ะ
ครับ
มันจะอมน้ำมันเค็มโดดหรือเผ็ดโดดแต่อันเนี้ยไม่
อือหือ แต่ที่นี่ โอ้
อันเนี้ยทุกอย่างกลมกำลังดี
ครับ
สนุกสนานกัน สอง อี พี เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
และนอกจากนี้นะครับยังมีคำถามจากทางบ้านนะมีคนฝากคำถามมาทางแฟนเพจ Facebook โป้ยเซียนนะครับของเราบอกว่ายาดมโป้ยเซียนมีปริมาณกี่มิลลิลิตรต่อหลอดนะครับอันนี้จริงๆความจุนะ ไม่ว่าเราซื้ออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
มันเป็นกฎหมายผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจะต้องบอกปริมาตรหรือปริมาณบรรจุเอาไว้อยู่ที่ฉลากอยู่แล้วนะครับยาดมตราโป้ยเซียนจะมีปริมาณ
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิลิตรต่อหลอดเราก็ควบคุมคุณภาพได้มาตรฐานนะครับทุกหลอดแล้วก็มีคนบอกว่ายาดมสีเข้มเนี่ยนะครับกลิ่นแรงจริงไหมนะทุกหลอดเนี่ยนะครับเป็นสูตรเดียวกันถามว่าอะไรบ้างที่ทำให้กลิ่นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะ
อื ม
หนึ่งเลยคือการเก็บรักษายาดมแต่ละหลอด
ครับผม อืม
ถ้าไปเก็บในที่ที่มันร้อนมันชื้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลให้กลิ่นของยาดมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้ก็คือให้หลีกเลี่ยงนะครับการเก็บในที่ที่ร้อนชื้นอ่าหรือว่าเย็นจัดจนเกินไปก็ไม่ได้และช่วงนี้นะครับใครที่เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็อยู่ในช่วงบรรยากาศของงานเขาวังเนาะนะครับงานพระนครคีรีเมืองเพชรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ว้าว
มาชมความสวยงามนะครับของพระนครคีรีหรือว่าเขาวังตอนกลางคืนได้มาชิมมาช็อปนะครับมีร้านค้าของทั้งส่วนราชการนะครับร้านค้าของเอกชนของกินเพียบนะครับจัดตั้งแต่เขาวังนะครับไปจนถึงลานด้านหน้าเลยตรงศาลหลักเมืองนะครับคึกคักมากเลย
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนี้ครับงานพระนครคีรีเมืองเพชรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ดีจริงไม่จัดมาถึงครั้งที่ สามสิบแปด นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้นคูณนะครับแล้วก็ครูติเราสองคนลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนเจอกันได้ใน Koon O'clock ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อี พี หน้าครับเราจะไปกันที่อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่นี่ถือเป็นหมุดหมายที่บ่งบอกให้พวกเรารู้ว่าอำนาจของอาณาจักรเขมรโบราณมาสิ้นสุดทางทิศตะวันตกที่จังหวัดกาญจนบุรีครับปราสาทหลังนี้มีความสำคัญทางโบราณคดีด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแห่งครับที่ยาดมตราโป๊ยเซียนได้ไปบริการเก้าอี้ม้านั่งพาไปสำรวจจารึกโบราณไป รู้จักกับประติมากรรมครุฑสลักจากหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พาไปล้วงลึกถึงขั้นตอนการบูรณะการก่อสร้างปราสาทตั้งแต่วันแรกจนถึงการปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พบกันได้ในปราสาทเมืองสิงห์ Koon O'Clock อี พี หน้าครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ พี่วรินทร์ช่วยบอกหน่อยครับว่าคนฉลาดเขามาเขาวังกันยังไงครับ
เขารางไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าคนรักสุขภาพต้องเดินใช่ไหมคะ
อ่า อ่าสำหรับคนที่เอาอ่าพี่วารินซึ่งปกตินั่งสวยๆในห้องแอร์ไปเดินนะครับ จริงๆแล้วเป็นใครครับ ไม่ใช่พวกเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ข้างหน้านะครับ พี่หนุ่มนะฮะทีมตัดต่อห้ามเอาหน้าพี่หนุ่มเมื่อกี้ออกจากคลิป ต้องให้รู้ว่าใครคือตัวการสำคัญในการที่ทำให้เราเดินขึ้นตอนเช้า
จริงๆอะผมว่าถ้าเกิดขามาเราขึ้นกระเช้านะเราจะมีพลังอีกเยอะมากเลยอะไปได้อีกร้อยยอดอะ
ไหนขอขอรีวิวการเดินขึ้นพระนครคีรีเป็นภาษาใต้หน่อยครับ
วันนี้นะเดินไม่มากเลยได้จะอู้หรือไม่คะ พี่โอ๋ยหน่อยครับ
สบายมากค่ะ เดินเป็นกำลังใจให้คุณทุกคนขึ้นอีกสามเขาก็สบายค่ะ